อ่ะเราลองมาตบมือกันดูก่อน ตบเป็นจังหวะหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม
สี่สี่
อ่ะเดี๋ยวตบแค่สามก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม
ไม่ตกแล้ว
พร้อมไหมคะ
พร้อมพร้อม
พร้อม
สนุก
มือ มือ มือตบตักตบ
มือ
มือตบ มือตบไหล่ มือ มือ มือตบตักตบ มือตบ มือตบไหล่ แล้วสลับ แล้วสลับกันไป แล้วสลับ แล้วสลับกันไป ตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ ได้ไหม ได้ไหมคะ เอาใหม่ค่ะ มือ มือ มือตบตักตบ มือตบ มือตบไหล่ มือ มือ มือตบตักตบ มือตบ มือตบไหล่ แล้วสลับ แล้วสลับกันไป แล้วสลับ แล้วสลับกันไป ตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ เก่งมาก เยี่ยมเล
ครับ
ย อ้าว เรามาร้องโยโย่พร้อมกัน โยโยโย สะละโอโยโย เจ้าช้างจัมโบ้ชอบเล่นโยโย่
เยอะ
เก่งมากค่ะ ทำได้ไหม เอาใหม่ เอาใหม่ โยโยโย สะละโอโยโย เจ้าช้างจัมโบ้ชอบเล่นโยโย่ ได้ไหมลูก
ได้ครับ
ได้ครับ เก่งมาก ต่อไป อันนี้เขาเรียกว่าอะไร น้ำเหนือรู้จักไหมลูก เขาเรียกว่าอะไรครับ
สองนิ้ว
กรรไกร
สองนิ้ว
สองนิ้ว เขาเรียกว่ากรรไกร
กรรไกรคิด
ไข่ อ้าว กำ กำมือ กำมือ ไข่ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม แบมือ อ่า กรรไกร
กัน
ไข่ ผ้าไหม
ไข่เห็ด
ไข่ อ่ะมือไว้ก่อน
ไหม
ไข่หนึ่งใบ
ไข่หนึ่งใบ
สองบาท ชูสองมือ
สอง
ชูสองนิ้วขึ้นมา สองบาท
สอง
ห้าสิบ
บาทห้าสิบ
ห้าสิบ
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 สองบาท
สองบาท
หนึ่งใบ อ่ะ ชู ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว
สองบา
ไข่
ท
ผ้าไหม ไข่กรรไกร ได้ไหม ยากไปใช่ไหมคะ ยากไป
พี่เหนือทำดีๆทำดี
แล้วคนอื่นยังไม่มีใครเข้ามาเลย
ๆเออคุณครูไม่มีคนเข้าเหรอคะ
เออ ครูเปลี่ยนเวลา
อ๋อไม่รู้กันหรือเปล่า
ครูส่งไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ้าวน้ำเหนือเข้ามาคนแรกเลยวันนี้ปกติเข้าช้า
มากเลย น้ำเหนือเก่งมากค่ะ
ปกติเข้าที่หลังเพื่อนเลยครับ
อา วันนี้สนุก
เนี่ย
วันนี้สนุกเลย
วันนี้
เพื่อนเยอะแยะเลย
ครับวันนี้ผมผมผม
มีแต่พี่น้องทั้งนั้นเลยครับ
นะครับวันนี้ผมเข้าทันเพื่อน
ครับ
อา น้ำเหนือเข้าคนแรกเลย เก่งมาก
มีแต่มีแต่พี่น้องทั้งนั้นเลยครับ
มีแต่พี่น้อง <chuckles> มีแต่ผู้ชายหมดเลยเหรอคะ?
เนี่ย
<laughs> ผู้ชายหมดเลยค่ะญาติทางนี้
โอ้ สนุกเลยทีนี้
<laughs> ญาติทางฝั่งพ่อเขา <laughs> ผู้ชายหมดเลย
นี่แหละ เรียนพร้อมกันเลยนะคะ
ไปไหมไปโรงเรียนไหมไม่จะส่งไป
อยากมาโรงเรียนไหมคะน้ำเหนือ?
อยากไปด้วย
ไปด้วยเหรอ
ใช่ไปด้วย
<laughs>
เดือนหน้าค่อยไปนะบอกคุณครู
ไปอยู่ไปอยู่กรุงเทพกันเหรอคะ?
โรงเรียนอะโรงเรียนผมมีเพื่อนด้วยนะ
เดี๋ยวเดือนหน้าไปนะคุณครูค่ะ
อ๋อ
ครูพิงไปโรงเรียนวัดที่ไป
ครับผม
ศูนย์เด็ก ไปดีกว่า
ครับ ครับ
อาแล้ว
เดี๋ยว
อันนี้อันนี้สามขวบ
แล้วน้อง ๆได้เข้าโรงเรียนไหมคะ
นะ
น้อง ๆ ได้เข้าโรงเรียน
น้องไม่ได้เข้า
โรงเรียน
ไหมคะ?
อย่าจับหน้าน้อง
โรงเรียนอ่ะผมมีเพื่อนด้วยนะ
อย่าเอาเท้ามา
เหรอ มีเพื่อนด้วยเหรอคะ?
ครับ อันนี้สามขวบครับ
บวกบวกบวก
อ๋อ สาม ขวบเข้าโรงเรียนยังคะ?
ฉันบวกคนเดียวไม่ต้องบวก
ยังเลยค่ะคุณครู
อ๋อ
บวกคนเดียวไม่ต้องบวก
โอ้ทำไมเพื่อนยังไม่มา
แล้วแล้วพี่ ๆ ข้างหลังเข้าหมดแล้ว
บวกคน
ข้าง
แต่เรียน
แล้ว
ข้างหลังสี่ขวบข้างหลังอีกอีกคนหนึ่งหกขวบ
เรียนที่บ้านใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ
อ๋อ เรียนออนไลน์
คนหนึ่งสี่คนหนึ่งหกอย่าผลักกัน
แต่ไม่ให้บวกหรอก
เยอะเลย <chuckles> มีเพื่อนเล่นเยอะเลยใช่ไหมครับ น้ำเหนือ
น้ำเหนือเป็นยักษ์ที่สุดเลย
สนุกเลยนะคะ
ไม่นุกเลย
ครับสนุกเลย
อา
ไม่นุก
สนุกเลย มีคนเล่นเยอะแยะเลย
เพื่อนยังไม่มาเลยลูกเพื่อนยังไม่มาเลย
ใช่
วันนี้ไม่มีเพื่อนเข้าเลย
<laughs> เพื่อนไม่เข้าเหรอ
ไปไหนกันหมด <chuckles>
เอ๊ะหรือว่าเพื่อนคิดว่าเก้าโมงเพิ่งจะเก้าโมงรอก่อน
ได้แล้ว
นี่กี่โมงเก้า
เอาไหม
โมงหรือยัง?
ไม่แบ่งกันครับลูกเอ้ยไม่แย่งกันครับแบ่งกัน
อ๋อเก้า โมง เดี๋ยวรออีก น้ำเหนือรออีกสักครู่นะคะ
เก้า รอ
รออีกสักครู่หนึ่ง
รอแป๊บหนึ่ง ไม่โยนเอามานี่รอแป๊บหนึ่งนะครับ
เออ ครับผม อ้าว มาแล้วน้อง
มาแล้วเพื่อนมา
น้องพรีเมียร์เข้ามาแล้ว สวัสดีครับพรีเมียร์
เพื่อนมาแล้ว
เพื่อนมาแล้ว ส
เพื่อนมาแล้ว
เอาไปบุกตรงนี้สิ
สวัสดีครับ
เพื่อนมา คุยแล้วเพื่อนมาแล้วมาคุยแล้ว
สวัสดีค่ะ มาแล้วนึกว่าจะไม่มีใครเข้าแล้ว
ครับ
<laughs> มาแล้วน้องพรีเมียร์ รูปหล่อ น้ำเหนือนิ่งเลย <laughs> เห็นเพื่อนเข้ามาเหรอลูก จำกันได้ไหมคะ น้องพรีเมียร์
ใช่ผมเห็นเพื่อนเข้ามา
อา มีเพื่อนเข้ามา สวัสดีนะคะคุณยาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
<chuckles> คุณครูคิดว่าไม่มีใครเข้ามาแล้ววันนี้ <chuckles> เพราะว่าเปลี่ยนเวลาเข้าเช้
อ่า
เอามานั่งดีๆ
า
เนี่ย
ลูกมานั่งดีๆนั่งดีๆลูกจะไปไหน
เพื่อน เพื่อนมันเหนือชื่อนี่
ครับ
เดี๋ยวรอเพื่อน
เจอ
รอเพื่อนอีกสักครู่หนึ่งนะคะ
ไปไหนครับ
เพลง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 
ครับผม
ปะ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 
แล้วแล้วน้อง น้องพรีเมียร์เป็นยังไง
ปะปะ
อยากมาโรงเรียนไหมคะ
เอาคุณ
น้องพรีเมียร์
อยากไปไหม
เดไป
อยากมาโรงเรียนไหมครับ?
อยากมาไหม
มา
อยากมาครับ
มา
<laughs>
เยอะ
อ่า ไม่เป็นไร เขาจะพูดเบาๆ
อย่ามาใกล้กล้อง
เขาจะพูดเบา ๆ อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะคะอีกสอง
ไม่กล้องมันหมุนได้ อะไร
นาที
หมุนขยับได้อะ
เดี๋ยวคุณครูจะสอนแล
ไหน ไม่กล้องข้ยับได้
ว ค่ะ
ไม่ขยับไม่ได้
อ่ะอ่ะนั่งดีๆลูกนั่งดี
อา นี่ไงเปิดเสียงแล้ว พรีเมียร์ แต่เขาไม่คุย <chuckles>
นี่คืออะไรอ่ะไหนคืออะไรอ่ะ
อ๋อ เพื่อนกินอะไรอะ <chuckles> พรีเมียร์ทานอะไรครับ
เห็นไหม บอกเพื่อนสิครับ
เพื่อนมอง
พี่เนี่ยทานอะไรครับ
น้ำเหนือ น้ำเหนือถาม พรีเมียร์ทานอะไรครับ?
บอกครับบอกเพื่อนครับทานอะไรครับ
นี่มันนี่
พี่เนี่ยทานอะไรครับเพื่อนเพื่อนถาม
ทานอะไรครับ?
นะ
อ่ะพี่เนี่ยก็บอกสิครับบอกดัง
เหมือนทางเราให้มันเห็นได้โอ้โหมันกล้องมันขยายใหญ่ได้ด้วย
อ๋อ
ใหญ่
กล้องขยายใหญ่
ดูขยายอันนี้ขยายเล็ก
ๆทาน ครับ
ย่อเข้ามา
ขยายเล็ก อา
ยังได้เต็มคนสามถึงสี่คนเลย
เห็นไหม
อาจารย์ค่ะเขาขยับไป
ใครพูดมั่งอ่ะ
มีคน
อย่างนี้แหละ
ใคร
มีคนเยอะเลย <chuckles>
มีใครมั่งอ่ะมีใครมั่งดูสิ
มี มีน้องน้ำเหนือ
ไหนดูสิดูมีใครมั่ง
แล้วก็สมาชิก ญาติ ญาติน้องน้ำเหนือผู้ชายหมดเลย <chuckles>
เรียบร้อยเดี๋ยวจะเสื้อ
อ่า
เสื้อใครเสื้อใครเสื้อมันเดี๋ยวจะ
เป็นผู้ชายหมดเลย สนุกสนานเลยใช่ไหมลูก?
สนุกสนาน
ใช่ เพื่อนสมาชิกเยอะ
ปัก
เพื่อนสนุก
คุณครูสอนเลยนะคะ
ตาม
เห็นไหม
เพราะ
เลย
ครับ
ว่า
คุณจะสอนแล้วนะครับ
เก้าโมงแล้ว เก้า โมงกว่าแล้ว
Let's go
เดี๋ยวคุณครูจะสรุป
Let's go
ได้เลย
ทำไมพี่ถึงหัวร้อนอ่ะพี่หัวร้อน Let's go Let's go
เห็นไหม
ค่ะ
เพื่อนก็ไปโรงเรียนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
อาคุณครูแดงจะสรุปกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ
เพื่อนไปโรงเรียน อืม
อ่ะ ปรบมือก่อนนั่งตัวตรงตรง
ฟังฟังฟัง
นั่งตัวตรงตรง ตรงไหมคะ ตรงไหมคะ ตรงแล้วค่ะ ไหนเด็ก ๆ พูดสิครับ
ลง
ตรงแล้วครับ
พูดตรง
นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง
ตรงแล้วครับ
ตรงไหมครับ
ไหม อ่าตรงไหมครับ
ตรงไหมครับ
หนูต้องบอกว่า ตรงแล้วครับ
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 อา แล้วก็เอามือเอามือวางไว้ที่หัว
พูดดังๆ
ช่างน่ากลัว น่ากลัวจริง ๆ เอามือวางไว้ที่ไหล่
ช่างน่ากลัวช่างน่ากลัวจริงๆ
อา เอามือวางไว้ที่ไหล่ ช่างไฉไลไฉไลจริง
ที่ไหน
ๆ
อืม
เอามือวางไว้ที่ตัก
นะ
ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ
ที่ตัก ที่ตัก ตัก
อ้าว มาแล้วน้องพู่กันคนสวย สวัสดีค่ สวัสดีคุณย่าคุณย่าด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณครูจะสรุปกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะหน่วย
กินลูกกินกิน เดี๋ยวคุณครูสอนก่อนค่อยกิน
ไปเที่ยวหรือเปล่าไป
ขนาดรูปร่างรูปทรงนะคะเด็กๆพร้อมหรือยัง
ดูดู ดูดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวคุณครูสอน
ถ้าพร้อมแล้วนั่งตัวตร
อ่านั่งตัวตรงตรง
งๆนั่งตัวตรงๆก่อนฟังคุณครูแดงก่อนนะคะ
นั่งตัวตรงตรงครับ นั่งตัวตรงตรง
เริ่มนะคะ
เออนั่งขัดสมาธิตัวตรงครับ
เรามาดู วงกลม วงกลมภาษาอังกฤษว่า circle
เ
เป็นรูปเลขาคณิตนะคะ ที่มีเส้นโค้งรอบรูปไม่มีด้านไม่มีมุมนะคะ
ห็นไหม เห็นไหมดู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  ดูคุณ เห็นไหมเห็นไหม
กลิ้งไปกลิ้งมาได้เลยเป็นวงกลมนะคะอ่ะต่อไปสิ่งของรอบตัวนะคะเด็กๆที่เป็นวงกลมก็จะมีฟุตบอลวันนี้เมื่อวานนี้เห็นน้อง
เออ เออ ตัวดู อืม
น้องผู้กันอุ้มฟุตบอลลูกเบ้อเร่อเลยใช่ไหมคะนั่นแหละเป็นรูปวงกลม
ผมได้แล้วนะไอ้
แล้วก็จานจานที่เด็กๆทานข้าวนะคะก็จะเป็นทรงกลมนะคะแล้วก็ห่วงยางห่วงยางนะคะก็จะเป็น
เยี่ย
ยาง
ทรงกลม
ยางอยู่ไหน
ตรงตรงกลม
เด็กๆรู้จักทรงกลมแล้วนะแล้วก็วงกลมแล้วนะคะต่อไปเรามาดูสิ่งของรอบตัวนะคะที่เป็นรูปวงกลมเอ๊ะอันแรกอะไรนะขนมอะไรคะ
โดนัทโดนัท
เก่งมากขนม
ขนมอะไรลูก
โดนัท
โดนัทแล้วก็ผลอะไรนะเป็นสีสีออกอะไรเด็กๆดูผลไม้
อืม นี่เขียว
ส้มส้ม
สีอะไร ส
ส้ม้
มเก่งมากค่ะ
ผมขอทำเพื่อน
แล้วก็ นาฬิกา
นาฬิกาติ๊กตัก
นาฬิกา
อ่า
นาฬิกา
นาฬิกาก็เป็นรูปวงกลมเหมือนกันนะคะ
กลมโอเค
นั่นมันหมุนเลยนะ
ใช่มันเดินติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะต่อไปเรามาดูรูปสามเหลี่ยมนะคะ
สามเหลี่ยมครับ
สามเหลี่ยม
triangle เป็นรูปเลขาคณิตที่มีด้านสามด้านมีมุมทั้งหมดสามมุมนะคะ
อืม ฟังฟัง
เด็กเห็นใช่ไหมว่ามีด้วยกันสามมุมนะคะอ่ะต่อไปนะคะดูสิ่งของ
ดูดูเลย
รอบตัวที่เป็นรูปสามเหลี่ยมก็จะมี
พิซซ่า
อ่าเก่งมากมีพิซซ่ามีแตงโมที่เราผ่าซีกใช่ไหมคะเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็มีขนมอะไรเอ่ยอร่อยมากเลย
จ้า แตงโม ขนมเค้ก
ใช่เก่งมากค่ะขนมเค้กโอ้ยน่ารักจังเลยต่อไปสิ่งของที่รอบตัวอยู่รอบตัวของเด็กๆนะคะที่เป็นรูปสามเหลี่ยมก็จะมี
ไม้แขวนเสื้อ
ไม้แขวนเสื้อ
ไม้แขวนเสื้อแล้วก็แดงแล้วก็แดง
เก่งมากค่ะไม้แขวนเสื้อแล้วก็อะไรคะเต็นท์
เป็นเป็นเป็น
เต็นท์ใช่ไหมคะ
เต็นเต็น
เป็น
อ่า
เออเต็น
ทีนี้เรามาดูรูปสี่เหลี่ยม
เต็มจอเลย
สี่เหลี่ยม
ครับ
จะมีด้วยกันสองแบบนะคะชนิดที่หนึ่งก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับชนิดที่สองก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า
รูปอะไรนะ
ผืนผ้าคืน
อ่าเดี๋ยวเด็กๆมาดูว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับผืนผ้าแตกต่างกันอย่างไรนะคะ
ดูดิ
สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า square นะคะ เป็นรูปเลขาคณิตที่มีด้านสี่ด้าน แล้วก็มีมุมสี่มุมที่มีขนาดเป็นยังไง เท่ากันนะคะ เด็กๆ มีด้านสี่ด้านมีมุมสี่มุมเท่ากัน เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ
มันเหมือนเป็นที่นอนเลย
อ่า ต่อไป สิ่งของรอบตัวที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะมีสมุดหนังสือนะคะ
และประตูด้วย
ใกล้ตัวเด็กเลย แล้วก็มี
ประตู
หน้าต่างนะคะ อันนี้เป็น
ประตู
สี่เหลี่ยมจัตุรัสต่อไป
หน้าต่าง ประตูดีหน้าต่าง
สิ่งของที่อยู่รอบตัวของเราที่เป็น
เครื่องคิดเลข
รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะมีอะไรอีก
เครื่องคิดเลขแล้วก็ทีวี
อ่า เครื่องคิดเลขแล้วก็ทีวีใครตอบเนี่ยเก่งจังเลย เยี่ยมมาก เยี่ยม อ่า เครื่องคิดเลขแล้วก็ทีวี ต่อไปเรามาดูสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ
ไหนเพื่อนจะมาทำอะไร
สี่เหลี่ยม ผ้าเราเรียกว่า rectangle
นี่มันงานเรียนของฉันนะอย่ามาเรียนกัน
เป็นรูปเลขาคณิตที่มีด้านสี่ด้านและมุมสี่มุม
ออกไปถ้าเรียน ได้ ดังมาก
โดยมีด้านตรงกันข้ามจะมีความยาวเท่ากันนะคะ
รู้เขาต้องพูดดังสิลูกโรงเรียนต้องพูดดังพูดเบาไม่ได้ ครูไม่ได้ยินถ้าพูดเบาพูดดังๆ
อ้าวดูต่อนะคะ เด็กๆ สิ่งของที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เช่นโต๊ะ
โต๊ะ โต๊ะ
อ่าโต๊ะเรียนหนังสือโต๊ะ
ไมโคร
แล้วอะไรอะไรเต่าอะไร
โต๊ะคุณครู โต๊ะ
ไมโครเว
นะคะ
ฟ
แล้วก็อะไรคะไมโครเวฟ
จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า อย่างหนึ่ง
คอมพิวเตอร์ตู้เย็นแล้วก็เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าใช่ไหมคะ ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็
แล้วก็คอมพิวเตอร์
ตู้
เรียนดู
อะไร
เย็น
คุณครูดีอะไรคะ
บ้าน
อะไรครับ
บ้านมีบ้านใครมีตู้เย็นบ้างคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม
สวัสดีครับ
ด้วยหนูด้วยคืน
แล้วก็มีคอมพิวเตอร์นะคะ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทีนี้เรามาเรียนรู้ถึงรูปร่างรูปทรงนะคะ มีวงกลม
สาม
สามเหลี่ยม
เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่
ก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ
เอ๊ะอันนี้เป็นรูปอะไรเด็กๆวงอะไรคะ
ตรงนี้
เป็น
วงรีเก่งมากวงรีไม่ใช่วงกลมนะคะวงรี
องลี
จะยาวๆหน่อย
ไปเลย
ปิดแล้วไม่เห็นด้วย
อันนี้กี่เหลี่ยมเด็กๆห้าเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยม
โอ้โห เยี่ยมเลย
เ
รูป
ห้าเหลี่ยมนะคะ
กม เกมอะไรนะ
ต่อไป อันนี้จะเป็นรูป
อะไรนะ
หก
หกเหลี่ยมหกเหลี่ยมหกเหลี่ยม
เหลี่ยมอ่ารูป รูปหกเหลี่ยมนะคะ
หกเหลี่ยมหกเหลี่ยม
อ่า
หกเหลี่ยม
อ่าอันนี้รูปอะไรน่ารักน่ารัก
รูปหัวใจ
อ่ารูปหัวใจ รูป
หัวใจนะคะ
หัวใจ
อ่าอันนี้นะคะเด็กๆ
รูปดาว
รูป รูปดาวนะคะ รูปดาวเป็นรูปร่างรูปทรงที่แตกต่างออกมานะคะ เอ๊ะคุณครูสอนจบแล้วทีนี้คุณครูจะทวนนะคะ ทวนให้เด็กๆอีกครั้งหนึ
อืม
โอเค่
ง
โอเค
กดดูเฉย
สำหรับคนที่เข้ามาทีหลังนะคะ
ฟังเฉยๆนั่งฟัง
อ่า
นั่งฟังดู
ขอถูกน้ำ
ใครเข้ามาทีหลังน้องเก็บทองน้องออมสิน
ครูจะไม่อยู่น้ำสิ
น้องออมสินแล้วน้องอะไรอีกคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาเดี๋ยว
คุณครูไม่เห็นหน้าแล้ว <laughs> ขอขอดูหน้าหน่อย
มาถึง
ขอดูหน้าหน่อยค่ะเด็กๆอ่าเปิดนิดนึง
โน้ตมันเปิดตรงไหนวะ อ่าเ
นี่นะ
กดตรงนี้ใช่ไหม
ขอดูหน้าเด็กๆหน่อยคุณครูจะสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะเมื่อกี้เข้ามาช้า
ไม่เข้าวะ
ครูสรุป กิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยขนาดรูปร่างรูปทรงนะคะ
ไม่เขียนเลย
พร้อมหรือย
เอาหมดั
ง
เออเห็น
อ๋อ
กดปิดกด
อ๋อน้องอเล็กน้องอเล็ก
ครู
อเล็กกับพี่อัน
ครูครับครูครับ
ดา และอีกคนหนึ่งใครคะ
เออสวัสดีคุณครู
ครูครับ
นั่ง
ครับผม
ดูนี่
นั่งเรียนดี
อ๋อ หล่อมากหล่อหล่อ เอออันนี้น้องอะไรนะ
ดูดูน้อง
นอนดูดนมคุณครูจำไม่ได้
กูเป็น
ๆเร็วนั่งดูคุณครูเร็ว
เออยกขานั่งนั่งดู
ใครนอนดูดนม
บัง
คุณครูสรุป
อันนี้เป็นผมอันนี้เป็นผม
ให้นะคะกิจกรรมประสบการณ์หน่วย
อะไร
ใครดูดนมใครนอนดูดนมโอ้โหยังไม่เลิกกวนนมอีกเหรอ
ขนาดรูปร่างรูปทรงนะคะ อ้าววงกลมเป็นรูปเรขาคณิตที่มีเส้นโค้งรอบวงไม่มีด้านแล้วก็ไม่มีมุมนะคะ
อืม ครับ
สิ่งของที่เป็นรูปวงกลมก็จะมีฟุตบอลมีจานมีห่วงยาง ขนมอะไรเด็ก
ดูนะ
นี่ค่ะ
ๆขนมอะไรคะ
ตอบครับตอบ
ขนมอะไร อ่าขนมโดนัท ก็
อะไรก่อน
กลมใช่ไหม คะ
เอานั้น
อ๋อมี
นั่น
นั่งเรียน
นาฬิก
สีเหลือง
ดีๆดิ
า
ปิดพัดลมบอก
ก็แค่นาฬิกาติ๊ก
อ่านาฬิกา
ก็แค่นาฬิ
มานั่งเรียนดีๆเร็วคุณครูเขาเรียนเนี่ย
นี้เรามาดูสามเหลี่ยม
กา
สามเหลี่ยมก็จะมี
เขามี ไปโรงเรียนด้วยนะเนี่ย
ด้านสามด้านมีมุม ทั้งหมดสาม
สวัสดี
นะคะอ๋อน้องเอิร์ธเหรอ
อยาก เอามาชนกัน
อ่าเด็กๆจะคุยฟังคุณครูก่อนนะคะ
เนี่ยอย่าเอามาชนกัน
คุณครูคะ
น้องน้ำเหลือฟังคุณครูแดงแป๊บนึง
นั่ง เขา
ฟังคุณครูแดงสักครู่นะคะ
คุณครูแดงคะขอ
อ่า
ครูแดงคะ
ครูรู้เรื่อง
เป็นเพื่อน แดง
ผม
ไก่ไหมครูแดง การล่า
อ่าฟังคุณครูก่อน
มีการล่า
ฮัลโหลมันมันขึ้นหน้าจอไง
อ่าปรบมือหนึ่งครั้
ยังทำไม่เป็นด้วย
ง ครั้ง
ไอ้ แข็ง
หนึ่งครั้ง
คุณครูแดงไม่เห็นหน้าคุณครูแดงเลยค่ะ
มือ มือ
ตบมือตบ
ใส่ตรงนี้
ตบ
โอเค
นี่นะใส่ตรงนี้นะ
ไหล่มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่
ได้แล้ว
แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้ว
อืม
อะไรอ่ะ
สลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือ
สลับ
โดมาโดมาโอเคโอเคมัน
ตบมื อ
เก่งมากมือวางไว้ที่ตักนะคะ
กำลังเรียนอยู่อ้าว เออโอเคโอเค
แล้วพี่กันล่ะ
อ่าแล้วยังไม่พูดนะคะเด็กๆยังไม่พูดฟังคุณครูก่อนเนาะ
พี่กันล่ะพี่กันล่ะ
พี่การพี่การเรียนพี่การเรียนอยู่
สามเหลี่ยมเป็นรูปเลขาคณิต
พี่การเรียนอยู่คนละที่ลูก
ถึงแล้วพี่กันเรียนอยู่ตรงนั้น
ปิดไมค์
เข้าใจ ห้ามใจ
อ้าว
แล้วพี่กันอยู่ห้องกูแดง
คุณครูขอปิดไมค์แป๊บหนึ่งนะคะ
ทำไมทำไมอยู่คนละห้อง
อ่าเด็กๆกัน
เขาก็อยู่ ศูนย์เด็กเล็กกับเด็กโตลูกมันคนละที่กัน
ทำไม
พร้อมไหมคะ
มันคนละตึกกันของพี่การอยู่มอแล้วของหนูอยู่
อ่า
ศูนย์เด็กเล็ก
พร้อมไหมคะ เรามาดูรูปสามเหลี่ยมนะคะเป็นรูปเลขาคณิตที่มีด้านสามด้านมีมุมทั้งหมดสามมุมนะคะ ไปอะ อ่า สิ่งแรกก็คือ รูปอะไรคะรูปพิซซ่าแตงโม แล้วก็ ขนมเค้กนะคะ ต่อไป สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะที่เป็นสามเหลี่ยมก็จะเป็นไม้แขวนเสื้อแล้วก็เต็นท์นะคะ
มาเป็นเสื้อ
ทีนี้เรามาดูรูปสี่เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมจะมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสและก็สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีสองอย่าง ยอมรับ อ่าดูต่อนะคะเด็กๆ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะเป็นรูปเลขาคณิตที่มีด้านด้วยกันทั้งหมดสี่ด้านมีมุมสี่มุมที่มีขนาดเท่ากันนะคะ ทีนี้สิ่งของที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะมีสมุดมีหนังสือ มีหน้าต่างนะคะ มีเครื่องคิดเลขมีทีวี เรามาดูสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเป็นรูปเลขาคณิตที่มีด้านสี่ด้านและมีมุมสี่มุมโดยที่ด้านตรงกันข้ามจะมีขนาดความยาวเท่ากันนะคะ ต่อไปสิ่งของรอบตัว รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะมีโต๊ะมีเครื่อง เครื่องอะไรเอ่ยเด็กๆ อ่าเครื่องอะไรคะ เครื่องอะไร อ้าวอ่ะคุณครูให้ตอบ
มีอะไรครับ
มีมี มีโต๊ะกับอะไรเด็กๆมี
ตอบได้เลยลูกเด็กๆเปิดไมค์ด้วยคุณครูเปิดไมค์ให้แล้ว
อ่าตอบ อ่าคุณครูเปิดไมค์ให้แล้ว ตอบได้ มีโต๊ะ มีอะไรคะ ไม
เว็บ
ไมโครเวฟ เก่งมาก อ่า
วินเนอร์
ต่อไป
ยังไม่ชนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่ทัน
บอกให้ตั้งดู
อ่า ต่อไปนะคะ
ตั้ง
ตั้งเราก็เล่นเหรอ
อ่า
ตั้งให้เห็นหน้าตัวเอง เรียนไปก่อน วินเนอร์ออกไปหาคุณยายก่อนไป
อ่า ต่อไปก็จะมีเครื่องซักผ้า มีตู้เย็น มีคอมพิวเตอร์นะคะ เด็กๆ ทีนี้เรียนรู้รูปร่างรูปทรง มีมีรูปอะไรคะ เด็กๆดู วงอะไร
วงกลม
วงกลม แล้วก็อะไรคะ สามเหลี่ยมใช่ไหม
สามเหลี่ยม
อ่าอันนี้สามเหลี่ยม แล้วก็อันนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้สี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยมจัตุรัส
สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
เก่งมากอ่ะ
พูดดังๆ
ต่อไป
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ครับผม
วงกลม
อ่าครับ ทีนี้เรามาดูรูปร่างและรูปทรงนะคะ อันนี้เป็นวงรี
วงกลม
วงรีนะคะ เด็กๆต่อไปมีรูปอะไร
เที่ยวหาไดโนเสาร์เปล่า
รูปอะไรคะ
ห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมวงกลมฟังก่อนฟังก่อน
รูป รูปสี่เหลี่ยมเด็กๆนับหนึ
อยากอยากไปเที่ย่วหาดู
งสองสามสี่ห้ารูปกี่เหลี่ยมคะ
แต่ ที่ อยากไปเที่ยวหาดู
ห้าเหลี่ยมนะคะ
ห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม
อ่าห้าเหลี่ยม
เอาไปเลย
ก็ห้าเหลี่ยมอะ
น้องน้ำเหนือ
เหลี่ยม
ถึงดัง
ก็ดู
ห้าเหลี่ยม
อ่า
ดูก็ได้
ต่อไปรูปหกเหลี่ยมนับพร้อม
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยม
กันนะคะหนึ่ง
หกเหลี่ยมหกเหลี่ยม
สองสามสี่
หกเหลี่ยม
ห้า หกนะคะ
เหนือ
อ่า น้องน้ำเหนือ
เหลี่ยมหกเหลี่ยม
ฟังคุณครูดี
ถ้ามองหก
ครับผม
เหลี่ยม
เอ๊ะนี่รูปอะไรคะเด็กๆรูปอะไรคะ
ก็ดูก่อนนี่นี่นี่
ได้ลูกหัวใจ
รูปหัวใจ
หัวใจ
ลูกหัวใจ
รูปหัวใจเก่งมากอันสุดท้ายเลยรูปอะไรคะ
ดา ว ดาว
รูปดาวนะคะ
ปั๊บรูปดาวลง
อ้าวจบแล้ว ทีนี้เด็กๆ วันนี้ทดลองวิทยาศาสตร์กันหรือยังคะ
ลูกดาว
แล้วก็
แม่ถ่ายอะไรอ่ะ
ทดลองวิทยาศาสตร์กันหรือยัง
รูปดาวแล้วต่อไปรูปเราเรียนตามมาของ
อ่าถ้ายังไม่ทดลองเดี๋ยวลองไปทดลองดูนะคะ
โมเอ
สนุกสนุกเพื่อนที่อยู่โรงเรียนก็กำลังจะทดลองนะคะ และเดี๋ยวส่งไปให้เด็กๆดูทางบ้าน เราเปลี่ยนกันนะคะ เรียนรู้ เรียนรู้สลับกัน มีใครอยากมาโรงเรียนแล้ว
ดาว
ใครอยากไปไงยกมือดิเพื่อนยกมือแล้ว
มีใครอยากมาโรงเรียนแล้วคะ
อ้าว
อยากมาไหม
ผมครับ
อ่า
เขาถามว่าอยากไปโรงเรียนแล้ว
ใครอยากมาโรงเรียนครับเด็ก
ผมครับ แม่เพื่อนหนูครบเลยแม่
อยากมาอยากมาโรงเรียน
น้องน้ำเหนือ น้องน้ำเหนืออยากไปโรงเรียน
ครับผมน้องออมสินอยากมาโรงเรียนไหมลูกน้องออมสิน
โน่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  นี่ครูก่อน
ออมสินอยากมาโรงเรียนไหม อยากมาไหมครับ
อยากมา
อย่าไปแกะอย่าแกะ
คืนอยากมาครับ
น้องพรีเมียร์แล้วลูกพรีเมียร์อยากมาโรงเรียนหรือยัง
เขาต้องมีนี่นั่งยาเขียว
อยากรอ
ไอ้ชื่อเนี้ย
อ๋อ
มันโดนมดกัดตรง
น้องเอิร์ธเป็นยังไงลูกน้องเอิร์ธ
เอา ตอบครูดิครูถามอยากไปโรงเรียนไหมนี่
น้องเอิร์ธอยากมาไหม
อยากไปอยากเลี้ยงควาย
อยากมาโรงเรียนไหมครับ อยาก <laughs> นี่น้องคอปเตอร์
อ๋อทีนั้นไปบอกมัน
เตอร์มาตามสัญญาใช่ไหมครับ
มันก็ไม่รู้บอกว่านั่นอีกแถวหนึ่งอ่ะ
คุณครูบอกว่าเดี๋ยวคอปเตอร์เจอกันใน
ไอ้ที่ว่ามันบอกว่ามีแค่ห้าแถวใช่ไหมบอกว่านั่นอีก
เรื่องนี้
นั่นอะไรอ่ะ
แถวหนึ่ง แถวจากตรงนั้นจากส้มโอไปอ่ะ
น้องอเล็กเป็นไงมั่งลูก
แถวหนึ่งเขาบอก
น้องอเล็ก
ได้ได้
อะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะ
ปุ๋ยเขาไม่ให้ผสมแม่
อะไรอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเขามาเอาแค่
ยายเพื่อน
เดี๋ยว
สองกระป๋องยากระป๋องเดี๋ยวเขาไปใส่
หนูไม่มีตาข้างหนึ่ง
พบกันสัปดาห์หน้านะคะ
เอง เขาบอก
เพื่อนหนูไม่มีตาอีกข้างหนึ่ง
คุณครูขออนุญาตไปสอนเพื่อนๆในห้องก่อนบ๊ายบาย
ไปใส่เอง
ดูการ์ตูนเยอะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
สวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊าย บาย
บ๊ายบายสวัสดีครับก่อน
เดี๋ยวคุณครูไปสอนเพื่อนในห้องก่อนนะคะ สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะคุณยาย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะออกก่อนนะคะน้องผู้การผู้การคนสวย